จิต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  หน้าทองทองสำเร็จลูกได้เวลาล้างหน้านะคะ ไปค่ะลูกว่านทิพย์จ้า ล้างเลย ถูถูถูด้วยความสุข ขนตาหลุดเลยจ้าแม่จ้า ดีมากเลยเนาะ ทำให้ตาเราไม่เจ็บนะคะ ออกเกลี้ยง แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีแบบว่าเขาเรียกว่าแต่งตาเข้มมากๆเนี่ยใช้ตัว eye remover ล้างด้วยก็จะดีนะคะเพราะว่าบางอันมันแบบว่าเขาเรียกว่ามันเข้าแบบ เขียน inliner เข้มอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆถูนะคะบริเวณลูกตา ครูจะเน้นตรงบริเวณ T-zone เดียวเพราะว่าบางทีมันมีสิวอุดตันเนาะสิวเสี้ยนซอกๆเนี่ย แล้วก็ เห็นไหม ไปอาบน้ำ ไปล้างก่อน ล้างโฟมล้างสบู่ตามสบายค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาทาครีมกัน อาบน้ำเรียบร้อย ไปค่ะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดล้างหน้าสะอาดหมดจดแล้วก็ต้องตบสิ่งดีๆลงไปสิจ๊ะน้ำตบมงคลน้ำตบอมฤต พิชิตใจแฟน นำพาสารอาหารนะคะให้เข้าสู่เซลล์ผิวเราอย่างง่ายๆสบายๆเลยนะคะ ส่งครีมบำรุงให้เข้าถึงตึงไวนะคะด้วยพฤกษาทิพย์นะคะเพราะตอนนี้นะเวลาเราทาครีมลงไปหน้าเรามันจะกินครีมวืดวืดวืดเลยนะคะเพราะว่าเราล้างหน้าด้วยว่านทิพย์สำคัญที่สุดคือการล้างซื้อครีมมาแพงให้ตายแต่ล้างหน้าไม่เอี่ยมจบไข่อีจวง ไดโวค่ะสำหรับใครที่อยากนะลดเลือนริ้วรอยรูขุมขนกระชับ ตัวนี้เน้นนะคะเพิ่มคอลลาเจนอีลาสตินนะคะแล้วก็รอยแผลเป็นจากสิวก็จางลงด้วย นะคะ รูขุมขนกระชับระดับหนึ่งแต่ไม่เท่าวีต้านะคะแต่ว่าเน้นเพิ่มคอลลาเจนนะคะไฮยาลูรอน ตัวนี้นะคะเน้นรูขุมขนนะคะกระจ่างใสต้องใช้วีต้า อันเนี้ยข้อดีคือเวลาครูบีบสิวเราเป็นประจำเดือนเนี้ยครูไม่กลัวเป็นรอยแผลเป็นเลย เพราะว่าเรามีวีต้าสกิน เปลี่ยนจากการถูมาเป็นการ tap แทนนะคะ มาเบาพอ เหลือเท่าไหร่ไปลงคอลงมือนะคะไม่ต้องเสียดายนะคะตัวสุดท้ายตัวนี้สำคัญที่สุดค่ะเป็นการอุ้มน้ำให้กับผิวลดเลือนริ้วรอยนะคะโอ้โหดูดิใช้จนเกลี้ยงหมดซองนะคะ ไม่แพงนะคะแต่ละตัวของคุณสตาร์อุ้ยตาย โอ้โห หลังจากครูได้แบบนี้เสร็จปั๊บครูจะตบทุกอย่างนะคะ ให้จบแล้วก็ฉ่ำวาวครูชอบหน้าวาวๆมากนะคะหน้าวาวๆเงาๆนะคะ ด้วยพฤกษาทิพย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างซึมตามธรรมชาติเดี๋ยวเขาไปซึมเอง เพราะว่าครู ต้องการความฉ่ำเป็นพิเศษ เดี๋ยวตบมือค่ะ ลำตัวได้ เลิศต้องลองใช้สินค้าดีขนาดนี้ใช้ทุกวันขนาดนี้ ไม่ใช้ไว้แล้วพี่ เด็ดนะ